สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวของทางด้านประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสนะครับได้กล่าวในระหว่างการประชุมประจำปีกับเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสที่พระราชวังเอลิเซ่โดยส่วนหนึ่งของนโยบายต่างประเทศฝรั่งเศสในปีหน้าเอ็มมานูเอลมาครงนั้นได้ระบุว่าจะไม่มีทางออกที่รวดเร็วและง่ายดายในสถานการณ์ยูเครนและยูเครนจำเป็นต้องหารือกันอย่างสมเหตุสมผลเกี่ยวกับปัญหาดินแดนและมีเพียงยูเครนเท่านั้นที่ทำได้รวมถึงยูเครนควรพิจารณาไปถึงการประนีประนอมในเรื่องของดินแดนอีกด้วยทั้งนี้นี่ถือเป็นครั้งแรกที่มาครงเรียกร้องถึงประเด็นการประนีประนอมอย่างชัดเจนอย่างไรก็ตามเอ็มมานูเอลมาครงได้กล่าวต่อว่าสหรัฐจะต้องช่วยเราเปลี่ยนแปลงลักษณะของสถานการณ์และโน้มน้าวให้รัสเซียเข้าร่วมโต๊ะเจรจาส่วนยุโรปจะต้องเสนอการรับประกันความปลอดภัยให้กับยูเครนทั้งนี้ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนใหม่ก็รู้ดีว่าสหรัฐจะไม่มีโอกาสชนะอะไรเลยหากยูเครนพ่ายแพ้รวมถึงความน่าเชื่อถือของประเทศตะวันตกก็จะพังทลายลงด้วยหากพวกเขายอมประนีประนอมในเรื่องยูเครนเพียงเพราะความเหนื่อยล้าการยอมจำนนของยูเครนจะส่งผลเสียทั้งต่อยุโรปและก็สหรัฐอเมริกา ถึงแม้ว่ายังจะไม่มีการเปิดเผยข้อเสนอสันติภาพที่ชัดเจนต่อสาธารณชนแต่มีข่าวในสื่อต่างๆว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นตั้งใจที่จะเสนอข้อตกลงหยุดยิงเพื่อยุติความขัดแย้งในแนวรบปัจจุบันขณะที่รัฐบาลตะวันตกบางประเทศก็พยายามจัดการคัดค้านของยูเครนในแนวคิดนี้โดยให้คำสัญญาว่าจะมีการรับประกันความปลอดภัยของยูเครนแต่ไม่ถึงขั้นให้ยูเครนนั้นเป็นสมาชิกชาตินาโต ขณะเดียวกันนั้นทางด้านแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐที่กำลังจะหมดวาระลงในอีก3สัปดาห์ได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวระหว่างการเยือนเกาหลีใต้ในช่วงหนึ่งว่าตำแหน่งของยูเครนในเขตครูซถือเป็นที่สำคัญและจะเป็นปัจจัยสำคัญในการเจรจาต่างๆที่อาจเกิดขึ้นในปีหน้าและที่สำคัญมากหากเรื่องนี้ไปถึงจุดที่สามารถเจรจากันได้ในที่สุดก็มีการหยุดยิงเรื่องนี้จะต้องทำให้เป็นเงื่อนไขที่ดีที่สุดและสอดคล้องกับสิ่งที่เป็นอยู่ทั้งความยุติธรรมและก็ความยั่งยืนแอนโทนีบลิงเคนระบุว่าแม้ว่าการเจรจาจะเกิดขึ้นยูเครนยังต้องการรับประกันความปลอดภัยที่เพียงพอเพื่อต่อต้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียที่จะต้องมีการหยุดยิงในบางจุดแต่ปูตินไม่น่าจะคิดว่าเกมได้จบลงแล้วความทะเยอทะยานของปูตินที่มีต่อจักรวรรดิยังคงมีอยู่และสิ่งที่เขาต้องการคือการพักรบปรับเปลี่ยนและในที่สุดก็โจมตีใหม่ดังนั้นจึงต้องมีมาตรการยับยั้งที่เหมาะสมเพื่อที่เขาจะไม่สามารถทำเช่นนั้นได้อีกต่อไปทั้งนี้รัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำแห่งสหรัฐกำลังจะพ้นจากตำแหน่งซึ่งให้ความช่วยเหลือด้านความมั่นคงแก่ยูเครนเป็นมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐนับตั้งแต่รัสเซียเปิดปฏิบัติการพิเศษเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 โดยสหรัฐต้องการทำให้แน่ใจว่ายูเครนจะมีไพ่ที่แข็งแกร่งที่สุดในการเล่นเกมหรือว่าในการเจรจาในขณะที่ล่าสุดนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับก็มีการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจจากฝั่งของยูเครนนะครับเมื่อ มิคาอิโล ราปตีผู้บัญชาการกองกำลังภาคพื้นดินของกองทัพยูเครนได้ออกมาเปิดเผยว่าหลังจากที่ไม่กี่วันมีรายงานว่าสำนักงานสอบสวนของยูเครนได้เปิดการสอบสวนข้อสงสัยการหลบหนีและการละเมิดอำนาจหน้าที่ในกองพลที่ 155 แห่งเคียฟนะครับที่ได้รับการฝึกจากฝรั่งเศสซึ่งตราปตีได้ยอมรับว่าปัญหาที่เรารู้ถึงปัญหานั้นอยู่แล้วโดยมีปัญหาก็มากมายเรื่องบุคลากรการฝึกอบรมและบางส่วนเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่บังคับบัญชาทั้งหมดนี้ได้รับการวิเคราะห์อย่างรอบด้านและสรุปผลได้บางส่วนแล้วทั้งนี้เมื่อเดือนธันวาคม 2567 นะครับยูริบูตูซอฟนักข่าวชื่อดังของยูเครนได้รายงานว่ามีทหาร 1,700 นายหลบหนีออกจากกองพลโดยไม่เข้าร่วมการสู้รบและอีก 50 คนหลบหนีระหว่างการฝึกในฝรั่งเศสซึ่งในเรื่องนี้ตราปตีได้กล่าวว่าข้อเท็จจริงหลายประการที่ถูกนำเสนอไปโดยบูตูซอฟนั้นเป็นเรื่องจริงมีทหารที่หนีทัพในหน่วยโดยพวกเขามีทั้งความกลัวและบางคนขาดประสบการณ์การปฏิบัติภารกิจจริง ตราปตีระบุว่าแน่นอนว่านี่คือบทเรียนเชิงลบประสบการณ์เชิงลบและควรจะนำสิ่งเหล่านี้มาปรับเปลี่ยนเป็นการดำเนินการป้องกันบางอย่างไม่ว่าจะเป็นการฝึกอบรมและก็การประสานงานเพื่อให้หน่วยรบหน่วยทหารที่พร้อมสำหรับปฏิบัติภารกิจจริงๆตอนนี้ปัญหาทั้งหมดได้รับการแก้ไขแล้วหน่วยนี้จะพิสูจน์ได้ว่าการฝึกฝนของฝรั่งเศสไม่ได้ไร้ประโยชน์และแน่ใจได้ว่านี่ไม่ใช่กองพลสุดท้ายที่จะสร้างขึ้นร่วมกันโดยยูเครนและก็ฝรั่งเศสนะครับสำหรับกองพล 155 มีชื่อว่าแอนแห่งเคียฟตามชื่อของหญิงที่เกิดในกรุงเคียฟของยูเครนซึ่งได้แต่งงานกับกษัตริย์ออกรีที่ 1 แห่งฝรั่งเศสเมื่อศตวรรษที่ 11 กองพลนี้เป็นการจัดตั้งขึ้นในการสนับสนุนของพันธมิตรตะวันตกของยูเครนนั่นเองนะครับซึ่งมีวัตถุประสงค์เป็นการสร้างเรือธงในการฝึกหน่วยทหารใหม่ที่มีอาวุธหนักตามการประกาศของประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสนี่ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงเวลานี้ครับ